สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า เวลาประมาณทุ่มเศษผมอยู่ที่ป่าตองกรุงเทพ พอดีผมอยากจะมาพูดเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง อยากจะให้ ท่านที่ฟังโปรดฟังให้จบ แล้วก็อาจจะฟังยากนิดนึง อาจจะฟังหลายรอบ เพราะว่าทนายเอง พอจะเขียนออกมาเป็นคำพูดคำเขียนได้เนี่ย ก็ยังยากเลยนะครับ เพราะจริงๆมันจะต้องมีเอกสารประกอบการเขียน และแสดงเอกสารเนี่ยมันถึงจะชัดเจน แต่เนื่องจากว่า ทนายทำไม่เป็น ทำได้แต่ ไลฟ์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจเป็นคลิป เพราะว่าไม่เก่งในเรื่องระบบโซเชียล คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง เกี่ยวกับความมั่นคง แล้วทนายก็ได้เขียนลงไปใน Facebook ในชื่อทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ถ้าท่านชอบอ่านก็ลองไปติดตาม แต่ถ้าว่าท่านชอบฟังก็มาฟังใน YouTube แล้วก็จะไปลงใน Facebook ด้วย คือ มีคดีคดีหนึ่งที่ทนายมาทำอยู่ ในจังหวัดภาคใต้ แต่ไม่ถึงกับสามจังหวัดนะครับ แต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆกัน มันแปลกมากเนี่ยที่คู่ความฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราเรียกคู่ความฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะจะไม่ใช้คำว่าโจทก์หรือจำเลย ก็คือฝ่ายตรงข้าม อาจจะ ไม่ใช่เป็นคนไทยแท้ แต่อาจจะเป็นคนไทยที่สวมทะเบียนมา แต่พูดไทยเนี่ยชัดเจนเลยนะครับพูดไทยนี่ชัดเจน แล้วก็อายุประมาณสักสี่สิบ แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องต้องสืบลงไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้ทนายก็จะไม่พูดอะไรที่มันไปกระทบเขา ซึ่งทุกคนที่ฟังก็จะไม่รู้ว่า มันจังหวัดไหนและคนคนนี้ มีชื่อหรือนามสกุลว่าอะไร และจะไม่ใส่อักษรย่อด้วย จะรู้กันในกลุ่มของผู้ใหญ่ ฝ่ายที่เขาติดตามเรื่องนี้อยู่ พอดีทนายก็ได้รับข้อมูลมาส่วนหนึ่ง ก็เลยเอามาเขียนลงใน เพจ Facebook แล้วก็เอามาสู่ YouTube ณ เวลานี้ด้วย สิ่งที่น่าสงสัยเนี่ยนะครับ มาเริ่มจากว่าชื่อนามกุลชื่อกับนามกุลเนี่ย ของคนคนนี้ ที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคู่ฝ่ายฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปตรงกับคนจังหวัดเพชรบุรี นะครับ แต่คนเราเนี่ย ชื่อสกุลตรงกันไม่ไม่ใช่เรื่องแปลก มันแปลกอยู่ว่า ทุกคนเนี่ยจะต้องมีสำเนาเขาเรียกสำเนาเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ซึ่งอันนี้ราชการเราจะเก็บไว้เราเราจะไม่ค่อยได้เห็นหรอกครับ นอกจากว่าคนที่มีอาชีพโดยตรงฝ่ายปกครองหรือทนาย มันแปลกอยู่ที่ตรงว่า ใบรับรองทะเบียนราษฎร์เนี่ยหรือใบรับรองทะเบียนบ้านเนี่ย มีชื่อ ของบุคคลคนนี้ที่ฝ่ายตรงข้ามว่าใครเป็นพ่อเขาสมมุติชื่อในกอไก่ว่าเป็นพ่อเขา แต่สิ่งที่ผิดปกติ ชัดเจนเลย คือหมายเลขบัตรประชาชนของในกอไก่หรือที่ระบุว่าเป็นพ่อเขาเนี่ย มันไปตรงกับคนจังหวัดเพชรบุรี และคนจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็มีชื่อ ลูกชาย นามกุล นะครับก็ไปตรงกับคู่ความฝ่ายตรงข้าม มันจะตรงกันสองอย่างคือหนึ่ง คู่ความฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปมีชื่อตรงกับคนที่จังหวัดเพชรบุรีชื่อนามกุลอันที่สอง ระบุว่าหมายเลขบัตรประชาชนประจำตัวประชาชนของพ่อเขาเนี่ย ก็ไปตรงกับ คนที่จังหวัดเพชรบุรี แต่ ไม่ได้บอกไม่ได้แต่ว่าไม่ พ่อเขาใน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 ทะเบียนราษฎร์เนี่ยเขียนว่าอีกคนหนึ่ง แต่มันไปเป็นหมายเลขของคน จังหวัดเพชรบุรีที่มีชื่อลูกเขาตรงกับชื่อคู่ความฝ่ายตรงข้าม มันเหมือนกับว่าคู่ความฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ไปขโมยชื่อนามสกุลและเลขบัตร ของพ่อเขาเนี่ย เอาเลขบัตรของพ่อเขามามาสวม แล้วก็มา คล้ายๆไปเป็นตัวตัวของลูกเขาแต่แต่ แต่ใช้คนละหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แต่ใช้คนละหมายเลขบัตรประชาชนแต่มันไปพ้องกันในชื่อนามกุลแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนของ ของที่เขาระบุว่าเป็นพ่อเขาเนี่ยแต่มันไปตรงกับคนที่เพชรบุรีซึ่งคนที่เพชรบุรีเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้จัก เขาเขา เขาไม่เคย ไปมีลูกหลงแล้วก็ไม่เคยมี ไปแจ้งเจิ้งกับใครว่าเขาเป็นพ่อใคร นะครับ แล้วคนที่แจ้งก็ใส่ชื่อก็ไม่ไม่ใช่ชื่อเขาแต่หมายเลขบัตรประชาชนของเขา ตอนนี้เขาก็ฝ่ายความมั่นคงกำลังสอบสวนอยู่นะครับ ปกติเนี่ย หมายเลขบัตรประชาชนจะมีสิบสามหลัก แล้วก็จะ ซ้ำกันไม่ได้ มันจะมีสิบสามหลักนี่เขาจะแบ่งกันอย่างนี้นะครับหมายเลขแรกเนี่ยสิบสามหลักก็คือมีหมายเลขแรกเนี่ย เขาจะระบุประเภทของบุคคล คำนี้อาจจะฟังยากหน่อย ประเภทของบุคคลเนี่ยแบ่งออกเป็นแปดประเภท โดยจะใส่รหัสไว้หนึ่งถึงแปด หมายเลขแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหมายเลขบัตรประชาชนที่ท่านไปดูนะของท่านเนี่ยขึ้นต้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ถ้าคนเขาดูเป็นเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าท่านเป็นคนประเภทไหน ประเภทที่หนึ่งเลยนะครับ หมายเลขแรกนี่คือประเภทที่หนึ่งหมายถึงว่าหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือประเภทที่หนึ่ง คือเป็นคนไทยที่แจ้งเกิดก่อนปีสองเจ็ดพวกนี้มีหลักฐานแจ้งเกิดก่อนปีสองเจ็ดเนี่ยเขาจะให้เป็นหมายเลขหนึ่งเลย ถ้าขึ้นต้นได้ ถ้าบัตรประชาชนของท่านขึ้นต้นด้วยหมายเลขหนึ่งเนี่ยแสดงว่าท่านเนี่ยเป็นคนไทยแจ้งเกิดก่อนปีสองเจ็ด แต่ขึ้นต้นด้วยหมายเลขสอง ท่านเกิด หลังตั้งแต่ต้นปีสองเจ็ดแต่ไม่ได้แจ้งเกิดภายในสิบห้าวัน อันนี้คือเกิดตั้งแต่ปีสองเจ็ดแต่ไม่ได้แจ้งเกิดภายในสิบห้าวันเพราะฉะนั้นเวลาไปไปทำ ไปไปทำบัตรประชาชนเนี่ยเขาก็จะใส่หมายเลขสองของท่าน ลงไป ถ้าหมายเลขสามหรือประเภทที่สามเนี่ย ก็คือคนไทยหรือคนต่างด้าวเนี่ย ที่มีชื่อในทะเบียนบ้านอันเนี้ย เขาไม่ระบุว่าคนไทยหรือต่างด้าวแต่มันเป็นคนที่มีชื่อในในทะเบียนบ้านก่อนพฤษภาคมสองเจ็ด ทั้งหมดมันไปตัดกันที่สองปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ประเภทที่สี่หรือหมายเลขสี่เนี่ยคนไทยหรือคนต่างด้าวที่ไม่มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน นะครับก็คือพวกนี้เขาทำให้ได้แต่ว่ามันไม่เคยมีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนมาก่อนเขาก็ใส่ให้ ประเภทที่ห้าก็คือประเภทคนไทยที่ตกสำรวจ นะครับเวลาท่านไปแล้วเขาทำตกทำไปทำมาเป็นพวกตกสำรวจเนี่ยเขาก็จะใส่หมายเลขห้า ไว้ข้างหน้า หมายเลขหกหรือประเภทที่หกก็คือคนที่เข้าเมืองโดยชอบและไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับพวกที่เข้าเมืองมาชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายเขาจะใส่หมายเลขหกเขาดูปุ๊บเขารู้เลยอ่ะพวกนี้เข้าเมืองมาจากไม่ได้คนไทยแน่นอนแต่ว่ามาทำบัตรเป็นคนไทยได้ ประเภทที่เจ็ดคือลูกหลานของประเภทที่หก พวกที่เข้าเมืองมาเหมือนคนต่างด้าวเงี้ยเข้าเมืองมาสมัย ก่อนเนี้ยแล้วก็มีลูกเนี่ย ลูกของเขาเนี่ยจะเป็นประเภทที่เจ็ด นะครับ ส่วนหมายเลขสุดท้ายก็คือประเภทที่แปดก็คือคนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นคนต่างด้าวที่มาทำเป็นบัตรประชาชนและเข้าเมืองโดยถูกต้องด้วยกฎหมายหมายเลขบัตรประชาชนก็จะระบุ ไว้มา เริ่มต้นด้วยหมายเลขแปด อันนี้พอพอจะเข้าใจนะครับก็คือเขาเรียกว่าเรียกประเภทของบุคคล แบ่งออกเป็นแปดประเภท และต่อมาก็เป็นหมายเลขที่สองที่สามอันนี้ก็คือจังหวัดจังหวัดเกิด สี่ห้าหมายเลขที่สี่ที่ห้าก็เป็นอำเภอเกิด หมายเลขหกถึงสิบ นะครับท่านลองไปนับดูนะหกถึงสิบเป็นเอกสารเกี่ยวกับสูติบัตรมันจะมีเขาจะบอกเลยว่าสูติบัตรของท่านนี่หมายเลข เล่มที่เท่าไหร่ ของของที่เกิดนั้นน่ะ มันจะบ่งบอกว่าท่านไปเกิดที่ไหนอำเภอไหนจังหวัดไหน นะแล้วก็มีสูติบัตรหมายเลขอะไร เล่มก่อนเล่มก่อน ส่วนหมายเลขที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับ ใบสูติบัตร นะครับ เป็นครั้งเดียวเป็นเลขละไอ้เลขเป็นเล่มแล้วเป็นเลขนะหกถึงสิบเป็นเล่มสิบเอ็ด สิบสองเป็นเลขอ่า ส่วนหมายเลขสิบสามนั้นเป็นเขาเรียกรหัสคำนวณอะไรทนายก็ก็ ไม่เข้าใจหรอกครับแต่ว่าเขาจะมีการเอาสิบสองหลักมาคำนวณ ซึ่งวิธีการคำนวณมันจะออกมาเป็นตัวเลขสุดท้าย แล้วถ้าคำนวณไปแล้วมันไม่ได้ออกมาเป็นตัวเลข สุดท้ายที่ถูกต้องเนี่ยเขาก็จับได้อีก แต่วิธีการคำนวณเนี่ยเราไม่ทราบเขาจะคำนวณกันยังไงนะครับ บัตรประชาชนประชาชนเนี่ยมันสิบสามหลัก ตอนนี้ประชากรไทยมีประมาณเจ็ดสิบล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้ได้อีกเป็นร้อยร้อยปี และก็ไม่มีการซ้ำกันแน่นอน ดังนั้นท่าน ที่ชมคลิปนี้นะครับลองไปดูหมายเลขแรกของท่าน ท่าน ท่านจะรู้เลยว่าท่านเป็นคนคนไทยประเภทไหน ส่วนทนายเองนี่ขึ้นต้นหมายหมายเลขสามแสดงว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านก่อนปีสองเจ็ด แต่ในนั้นเขาก็ไม่บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นไทยหรือต่างด้าวเพราะเนื่องจาก พ่อแม่ของทนายเนี่ยมาจากเมืองจีน แต่ว่าเกิดในเมืองไทยถูกต้อง และเกิดก่อนพฤษภาคมสองเจ็ด ใน ในหมายเลขบัตรประชาชนก็เลยระบุเลขสาม นะครับอันนี้ก็คือเล่าถึงเกี่ยวกับบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันว่ามันไม่มีการซ้ำกัน ซ้ำกันไม่ได้ และเขาตั้งระบบมามันเป็นมันจะซ้ำกันไม่ได้เด็ดขาดเลย เพราะใครเนี่ยจะไปเกิด ประเภทตำบลอำเภอโรงพยาบาลเล่มนี้เล่มนั้นหมายเลขอะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันมันซ้ำกันไม่ได้ แล้วมันจะบ่งบอกเพศด้วยนะครับ แถมสิ่งที่ผิดปกติที่ที่เขาส่งมาให้ดูนะครับเท่าที่เบื้องต้นส่งมาดูว่า ในรายการทะเบียนบ้านของคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันมีสองคนเนี่ยอายุเท่ากันเลยครับเท่ากัน มันเป็นพี่น้องกันเท่ากันเมื่อเกิดสงสัยว่าสองคนเนี่ย มันจะอายุเท่ากันยังไงเพราะว่าในนั้นมันมันบ่งบอกว่าเกิดคนละอำเภอ แล้วใครอะถ้าเกิดแฝดเนี่ยมันก็ต้องน่าเกิดอำเภอเดียวกันแต่นี่มันไปเกิดคนละอำเภออีก แต่ว่าตอนเนี้ยแล้วปกติคนเราเนี่ยมันน้อยมากที่จะมีต้นปีท้ายปีแต่มันอาจจะเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้น ฝ่ายความมั่นคงเขากำลังไปเช็คหลักฐานเกี่ยวกับ ใบเกิดของกลุ่มกลุ่มกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้อยู่เพราะว่ามันถ้ามันผิดเนี่ยมันจะไปผิดทั้งครอบครัวเลย อาจจะแทรกซึมเข้ามา ในในในระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็สรุปง่ายๆคือเบื้องต้นเนี่ย ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ จะดำเนินการทางกฎหมายเพื่อขยายผล ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและการสวมบัตรเนี่ยโอ้ถ้าดูอย่างเงี้ยนะถ้ามีเอกสารถ้าคนอธิบายไม่เข้าใจหรือไม่มีเอกสารประกอบเนี่ยจะไม่เข้าใจนะครับจับยากจับยาก เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ทำบัตรปลอมเนี่ย ร้อยเลยครับร้อยทั้งร้อยเลยก็ต้องเป็นข้าราชการไทย แล้วก็เชี่ยวชาญแล้วก็มีหน้าที่เกี่ยวกับการทำบัตรด้วย ซึ่งเรื่องนี้ หลังจากที่คลิปนี้ออกไปแล้ว ถ้าท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อขยายเรื่องออกไป เพราะเรื่อง เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศชาติ ถ้ามีการข้าราชการ สวมบัตรให้ให้กับต่างด้าวจริง และเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นภัยอันตรายในเรื่องของการก่อการร้ายก็ได้เพราะตอนนี้ ในจังหวัดแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเอง ก็ได้ข่าวว่ามีชาวต่างชาติเนี่ย เข้ามาแล้วก็ทำบัตรกัน นะครับซึ่งทนายตั้งเป็นทนายมานี่ก็เคยเจอเรื่องการสวมบัตรนี่มาหลายครั้ง แต่ว่าตอนนั้นโดยมากก็จะเป็น พวก ชาวจีนอพยพ แล้วมาสวมบัตรคนไทย แต่ตอนนั้นเนี่ยมันมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเนื่องจากว่าเขามาเขาก็มาทำการค้าก็มามาประกอบสมาชีพโดยสุจริตแต่ถ้าว่ามาจากอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงได้เพราะเขาแทรกซึมเข้ามาได้แล้ว แล้วถือบัตรคนไทย และสามารถพูดไทยได้ อันนี้ก็ฝากเป็นการบ้านทุกๆคนครับจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้าป่าตอง ครับสวัสดีทุกท่านครับ